ครับผม วิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับเนาะ โอ้ ถึงจะอยู่บ้านจัดสรรแต่เฮาก็มีมุมของเฮาที่เฮา จะเนี่ยกับคงกับข้าวนะครับผม ปืนเกาไม้เกาตอกนะครับผม แม่เอาโตโลมาดังครับ โตโลดังไฟนะครับเนาะ แม่ แบบชีวิตพอเพียงครับ แกงอ่อมไก่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ แกงอ่อมกินไก่ เจทานเตาถ่านนะครับ นะครับ ปืนเกาไม้เกาตอกครับผมนี่หน้าบ้านครับ มีแบบ ต้นไม้ธรรมชาติ รายล้อม ถึงจะเป็นบ้านจัดสรรแต่เราก็สามารถ สร้างบ้านจัดสรรปลูกต้นมงต้นไม้ให้มันเป็นแบบ แบบป่าแบบดอยได้นะครับผมเพราะว่าชีวิต ผมชอบแบบชีวิตธรรมชาติครับ นะครับ ตีว่างที่ไหนเขาปลูกได้เขาก็ปลูกไปครับ จะงามมันงามจังมันครับ จะใหญ่ไม่ใหญ่งามมันงามจังมัน ปลูกให้มันแทรกๆกันไปครับผมอันไหนใหญ่ได้ก็ใหญ่ไป อันไหนไม่ใหญ่ก็ ปล่อยมันน้อยอย่างนั้นครับผม อันนี้ก็ต้นหญ้าเสือใต้หรือว่าคนไทยฮ้องใบสาบเสือนะครับเป็นสมุนไพรหลายอย่างนะครับ เป็นยา ต้มกินน้ำมัน ฆ่าพยาธิฆ่าขี้ตึก ก็ได้นะครับผม หรือว่าถ้าเป็นแผลสดตำตำตำ โมแผลสดก็หายไวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ อยู่กับธรรมชาติครับเนี่ย ตึมบัดตัดมันครับ อยู่กับมันมันก็อยู่กับเฮานะครับธรรมชาติ เฮาอยู่กัน เกื้อกูลเกื้ออาศัยกันนะครับเนาะ มนุษย์ก็คือธรรมชาติธรรมชาติก็คือมนุษย์ครับสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับผม ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมาวันนี้ขออนุญาต เนี่ยกับข้าวกันนะครับ เดี๋ยวจะสุกเรามากินข้าวด้วยกันนะครับ กินแบบท่ามกลางธรรมชาตินะครับผม ม่วนครับสุขใจครับผม ครับจะเป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับ